I wonder if God got a plan for everyone. I wonder if I could take a second run. 'Cause I carry on getting sad and getting stuck. สวัสดีเนาะค่ะเพื่อนเพื่อนทุกคู่ทุกคนคือเก้าค่ะมาพอกับแม่บ้านอิน u s a สามเพื่อน่าจะรวยคือเก้านะคะพี่น้องจา้าเมื่อนี้กับเป็นวันอีสเตอร์ค่ะพี่น้องค่ะแม่บ้านก็ได้จัดแจงให้น้องนาะิน หาใครวิ่งหาใครรอบบ้านเรียบร้อยเนาะคะ่ะเดี๋ยวแม่บ้านจะพาออกไปดูวิวนอกบ้านอ่าล้อแม่ยา่าพ่อปูลูกสาวคนโตแล้วกะ็แฟนเพิ่นแล้วกะ็ป่าแล้วกะ็ล้านเนาะคะ่ะมากินเขาทำอาหารกินมากินเขาเย็นในวันอีเตอร์น้ำกันเนาะคะ่ะโอ้ยล้มแรงคะ่ะพี่น้องคะ่ะมื่อวนนี้ล้มแรงเบิรงวิวภาซาใจคะ่ะพี่น้องเขาบ้าบ้าน,าานแม่ยา่ามาพอดีคะ่ะพี่น้องป้าๆสวัสดีดค่ะ,คะ สวัสดีค่ะเยับไห้แฮมไรกันคะแฮมแอนด์คาลฟาวเวอร์ดอกอะบอคคาลีอย่าจะปีน <laughs> มัก hmm. ท mm ัวมักเพิกมักแค่รสมักอะเนี่ยค่ะรูดแม่รีนะคะนาะ นี่ค่ะเราเสร็จแกไมัหล็ก่ย์ตึหล็ก่ขาแกะค่ะพี่น้องขาขาแกะยัดใส่กะเทียมกะแมวพูดแกไหมแอนแม่ยาแม่ยาว้าวอ่า roast p ม t a t o e s มันฝรั่งอบค่ะพี่น้องค่ะมันฝรั่งอบ ยัมมี่ยัมม้ยเตรียมแอปเปิลไซเซอร์สเน็คค่ะพี่น้องมีอ่านี่นี่อ้มเอาเอาอะคาโดซอสกับอ่าซอสมะเขือเทศแล้วก็อันนี้เนาะค่ะดิบค่ะอื้อ Wow. All right, all right. Oh, that's, so that's your bottom line that's, Again, yeah. not that a, I think the way they look it your, like, <laughs> not. Yeah so and then you shut down France yeah yummy She saved it she says and now I have a granddaughter that has an elephant theme in her room. She says, Where were you, Concerts At football games, like the stadium. But uh, they were driving home to Boston. Are you like, yeah, ready for the lamb now? Yeah, yeah I think so. I <laughs> got First time. For a long walk before the patient. We came over. I didn't make them a ticket to go. I can't breathe now. So, like a lamb has hair. <laughs> Ooh, nice. Right. Like an umbrella. Look at that.

เย p บา let me check the rolls okay แกมา Yep แม่อหา่เฮ็ดอาหารค่ะพี่น้องค่ะนี่เดี๋ยวแม่อยากไป นี่เจ้าของอินเอร์อินสเตอร์ดินเ้อร์สวยมากสวยมากเก๋แม่ยายสะพายเฮดกับเขาแรงมาในอีสเอร์นี่ค่ะอันสุดท้ายแม่บ้านข้อโตไปนั่งกินเขาแรงก่อนเด้อค่ะพี่น้องค่ะบ๊ายบาย Time to eat. Yeah, time to eat. To the table. Yep. <laughs> Look at that. i she's getting more used to the idea of having somebody that can be her buddy That's what I just said. Oh wow. Thank you. Ounty, right? at Bounty, มันบราวนี่เลยใช่ไหมมันบราวนี่และก็มิ o เ o สั m e ็ l ิลเ s ส oh, n And chocolate chip cookie. ขนมหวานขนมหวานเจ้าค่ะหลังจากกินเขาแรงกินขนมอาหารเรียบร้อยนะคะแม่บ้านก็ออกมาเดินเล่นนอกบ้านน้อยหนึ่งแต่ว่าป้าป่าแม่ยาบอออกมาค่ะล้มแรงค่ะพี่น้องเบิ้งเอาใบไม้ปิววอนนะครบว่าไม่ใบไม้ค่ะกิ้งไม้ค่ะพี่น้องค่ะ ล้มแรงเพิ่นเลยบ่อยากออกมาเดินเด่นครับแม่บ้านแม่บ้านกันเลยออกมาเด่นคนเดียวค่ะพี่น้องค่ะเสียงเด็กขังบ้านเห็นบ่ค่ะนี่ราคาเพิ่นล้มแรงมากค่ะเห่นบ่เพิ่นเลยบ่อยากออกมาเดินน่ะล,มมล้มีรีค่ะพี่น้องค่ะลม้ลมลม้มล้มซซยมาแบบน่าค่ะล,ล,มมล้มล้มีิราคาีค่ะนี่แหละค่ะ พอผู้ไม่ยากเลยไปอ,อยากออกมาเดินนําแม่บ้านเลยลอยออกมาเดินู้เดียววาสันเบิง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 บได้วอเลนค่ะพี่น้องขาคนในบ้านบอกว่าโอ้ยแม่บ้านคือออกมาเดินเด่นนะแม่บ้านบอกว่าเขาอ,ออกมาเดินกอนกินอาหารอิ่มๆแลกออกมาเดินเนาะคะ่ะเบิงหน้าค่ะโอ้ยพี่น้องจา้า กิ้งไม่บินว่อนเลยค่ะพี่น้องพอลมโอ้ยเข้าบ้านเข้าบ้านค่ะล้มแรงเนาะคะ่ะเนาะเดี๋ยวอากาศดีๆจะพาเพื่อนๆอ,ออกมาเดินอีกหลังจากกินอาหารเย็นแล้วก็ตามด้วยขนมหวานแล้วก็เอาถ้วยเอาจานลงเครื่องล่างเสียงดังเจ้วเจ้าเลยค่ะพี่น้องค่ะแม่บ้านก็เอาไว้ซ้ำนี้เนาะคะ่ะเนาะขอบคุณหลายๆค่ะที่เข้ามารับชมแล้วก็ ติดตามเป็นกำลังใจให้แม่บ้าน in USA นะคะขอบคุณทุกกำลังใจดีเขามาสับพอร์ตให้แม่บ้าน in USA บายบายค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะเมื่อนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ค่ะวันขอบครัวของแม่บ้านเป็นจังไนแน่ค่ะขอบครัวเล็กๆทางอเมริกา ก็มีกันแค่นีา้คาพี่น้องเจ็ดแปดคนแค่นีา้คามีกันมลายครอบครัวเล็กๆของแม่บ้าน in USA ค่ะพี่น้องสาวอำเภอน่าจะรวยเองค่ะบาย